RWI ครับ part สาม เมื่อวานในช่วงสายๆนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายๆ เราคุยตัวนี้แบบต่อเนื่อง ผมก็เลยมาอัพ part สามนะครับ RWI ราคาปัจจุบัน สองบาท สิบ ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน บาท ห้าสิบเอ็ด ตังค์ มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม นี่ ขึ้นไหม นะครับ ดู day เสร็จแล้วไปดู time frame ใหญ่ time frame ไหนก็ได้ครับ ที่เห็นบริษัทนั้นๆน่ะตั้งแต่เข้าตลาด ไม่สนใจเส้น สองร้อย วันนะ สนใจว่าตอนนี้ เราดูว่าหุ้นนั้นๆเนี่ยมันอยู่ในโซนแบบนี้หรือเปล่านะครับ มันอยู่ในโซนซื้อถูกขายแพงหรือเปล่า RWI ยังปลอดภัยนะ ยังปลอดภัย แต่แต่แต่คุณจะเทรดหุ้นหนึ่งตัวเนี่ย รวมถึง RWI เนี่ย คุณต้องเลือกก่อนนะว่าเทรดแบบไหน เก็งกำไร ปั้นพอร์ต หรือยังไง เอาให้ชัวร์ ตัดสินใจโดยอะไรปั้นพอร์ต งบก่อนไหม ธุรกิจก่อนไหม แต่อันนี้ผมทำไว้แล้วใน part ก่อนๆ มุมมองก็ดีอยู่นะครับ แต่ที่พูดถึงเมื่อวานเนี่ย ที่คุณคุยกันในกลุ่มไลน์ของแบ่งปันเนี่ย คุยกันเรื่องเก็งกำไรอ่านะครับ คือทุกคนเนี่ยตอนนี้เขากำลังฝึกอะเขาปั้นพอร์ตเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มเข้าใจกันแล้ว เริ่มเลือกหุ้นเป็นกันแล้ว แต่บางคนเนี่ยเขาจะแบ่งพอร์ต คือใช้โบกของช่องแบ่งพอร์ตมา เก็งกำไรสนุกสนุกครับ อืม ในสัดส่วนที่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนที่มีมาเก็งกำไรครับ จะน้อยมากน้อยมาก เพราะเก็งกำไรมันมีทั้งเสีย มันมีทั้งได้ มันต้องมีจุด stop loss มีจุด cut ก่อนถึงจะเริ่มไปเก็งกำไรได้ถูกไหมนะครับอ่ะ อ่านแนวรับก่อน แนวรับรอบนี้ บาทห้าสิบเก้าตังค์ครับ แนวเดลต้ารอบนี้สองบาทยี่สิบแปดตังค์ แนวรับรอบนี้ บาทห้าสิบเก้าตังค์ แนวต้านของรอบนี้สองบาทยี่สิบแปดตังค์ ปิดสองบาทสิบ แบ่งครึ่งสิ แบ่งครึ่งทางหน่อย บาทเก้าสี่ หนึ่งจุดเก้าสี่ อ่ะ นี่ครับ RWI กำลังบอกอะไรเรา RWI บอกว่า ตอนนี้ยืนเหนือบาท เก้าสิบสี่ แล้วโอกาสจะเล่นกรอบบน กรอบบนคือ บาท เก้าสิบสี่ ถึง สองบาทยี่สิบแปด ตังค์นะครับ อืม แนวรับแรก บาท เก้าสิบเก้า ตังค์ แนวรับถัดมา บาท แปดสิบสี่ ตังค์ อืม เอาง่ายๆครับ แนวรับใกล้สุดเป็นบาท เก้าสิบเก้า กับบาท เก้าสิบสี่ เรียกว่าคือเมื่อวานเขาปิดเต็มแท่งเนาะ แนวรับแรกเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะให้ครึ่งแท่งเขียว อ่า เท่าไหร่คุณลองคิดเอานะครับ นะครับ แนวรับถัดลงมาหน่อยจะเป็นบาท เจ็ดสิบสี่ ครับ อ่า ประมาณนี้นะ แนวต้านแรก ซึ่งแน่นอนครับ มันคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ สองบาทสิบ แนวต้านถัดไป สองบาทยี่สิบแปด เลย อืม ตัวนี้ก็ซิ่งได้สนุกอยู่นะ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ไหนวาดซิ ก่อนที่จะดูภาพใหญ่ให้เขา เพราะบางคนมี มีตัวนี้ปั้นพอร์ตด้วยอ่ะ งี้ งี้ buy sell โอเคไหม RWI อืม นะครับ คำถาม แล้วถ้าผ่าน สองบาทยี่สิบแปด จะไปไหน เออ นะครับ ผ่าน สองบาทยี่สิบแปด ครับ อ๋อ ก็จะไปเจอกองนี้ก่อนนะ อืม ประมาณ สามบาท อ่า ประมาณ สามบาท โอเคไหมขยายก่อน นี่เห็นกองนี้ไหมครับ เห็นไหม นี่กองนี้ เห็นไหม ผ่าน สองบาทยี่สิบแปด มาเจอ สองบาทสี่สิบ กับ สองบาทเจ็ดสิบ กันเลยกองนี้ โอ้ ผมว่าตรงนี้ก็ต้องย่อบ้างนะ เนี่ย กองนี้ใช่ไหม อืม นี่ครับ ตัวนี้เขาวิ่ง pattern ได้สวยครับ บางคนก็เลยชอบเก็งกำไรนะ อืม นะครับ ก็ผ่าน สองบาทยี่สิบแปด ตังค์ได้ก็ ทีละสิบตังค์ สองสี่ศูนย์ สองห้าศูนย์ สองหกศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ และ สาม บาท ก่อน ถ้าเดี๋ยวถ้าผ่าน สาม บาทได้เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาอัพอีกรอบหนึ่งนะ โอ้หนทางยาวไกลอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมแอบเลๆไปก็ งบก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ บอกก่อนนะครับ แจ้งแบบนี้สายเก็งกำไรครับ วันนี้ถ้าหุ้น ถ้าหุ้นมันปิดเขียวอยู่แล้วใช่ไหม วันนี้ถ้าเปิดมาเนี่ย ถ้าเปิดมาไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุดครึ่งแท่งเขียวนะ ครึ่งแท่งเขียว ประมาณสัก บาทเก้าหกถูกไหม ถ้าเปิดมาไม่หลุดบาทเก้าหกโอเค เขาเรียกอาจจะพักตัว แต่ห้ามหลุดบาทเก้าหกนะ บอกก่อน RWI วันนี้ถ้าเปิดมาเนี่ยไม่หลุดบาทเก้าหกเนี่ยยังโอเคนะ อืม แต่ถ้าหลุดบาทเก้าหกมันจะย่อนะ นะครับ แต่มุมมองเนี่ยเขากำลังเล่นกรอบบน ถ้า volume เข้ามาอีกเนี่ยโอกาสทะลุเนี่ยสองบาทยี่สิบแปดตังค์เนี่ยสบายๆเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในโซนแบบโอ้ต่ำมากนะครับ ต่ำมาก เห็นไหม นี่นะครับ part สามประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรกที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ทีเฟก นะครับ อืม นะครับ